ดูดูดูทำไมมีนกบินวนกันอย่างนั้นน่ะ
อ้าวมันเหมือน
มันส่อสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ไม่มันเหมือนกับ ภูเขาที่ มั่นคงไงพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นนกเนกมันจะรู้ว่า
จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ต้นไม้ ต้นไม้ไหนมั่นคงภูเขาไหนมั่นคงมันก็จะเข้าไป
ไม่ใช่ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า
อยู่กับอันนั้นไม่รู้ครับ เนี่ยซึ่งตรงนี้ก็มองเห็นตึกอีกอันหนึ่งที่เป็นตึกสูงเหมือน่กันแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
ใช
เขาพูดกันว่าตึกนี้ไม่สะดุ้งสะเทือนใดๆทั้งสิ้น
แข็งแกร่งดังหินผา
ครับวันนี้เรา แวะผ่านมาแถวนี้ก็เลยมา ให้ระลึกถึงตึกนี้กันสักนิดนึง
ใช่ครับ ตึกนี้ดูดูตำแหน่งนี้เหมาะสมที่สุดนะพี่ป้องไปดูใกล้ๆนี่
ใช่มันจะไม่เห็นยอดไงครับนี่แหละครับ
ไม่ค่อยนะ เออ ถ้าดูตรงเนี้ยโอ้โหแม่งอ่ะมันตั้งงานจริงว่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งผมว่าขนาดตึกแม่งยังสร้างไม่เสร็จเลยนะแต่มันยังได้ประโยชน์จากการขายป้ายเลยนะ
ใช่ไม่นี่คือรายได้หลักของมันเลยคือ
ใช่
ขายป้ายกับ
ก็นี่ไง
กับให้เช่าถ่ายหนัง
ก็นี่แหละ
เออ
นี่แหละครับก็วันนี้ไม่มีอะไรก็แค่แวะมา
เออ เออ
ระลึกถึงโครงสร้างอันแข็งแกร่ง
อ๋ออีกนิดนึงครับ
ของตึกนี้เท่านั้นเองครับ
ล่าสุดเห็นเห็นเขาเพิ่งประกาศ
ว่า
ว่าเจ้าของเจ้าของสถานที่นี้เขาจะขาย สี่พัน ล้านครับ
โอ้โหนี่ไง
เขาเคาะตัวเลขออกมาแล้วหลังจากที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าแข็งแกร่ง
นี่ไง นี่ ไง
สี่พัน ล้านใครมีเงินก็มาช็อปได้ครับผมว่า
นี่ไง
ถ้าเงินถึงอ่ะบิวดีๆผมว่าก็ make money ได้อีกเยอะมากกว่ามานั่งขายป้ายนะ
เยี่ย นี่ไงมึงคิดดูตึกยังสร้างไม่เสร็จเลยสี่พันล้าน
โอ้โหมัน history มันเป็นตัวพิสูจน์คน
นี่แหละครับ
นะ เนี่ย